สวัสดีจ้า พาเฮ็ดอาหารเย็นเนาะค่ะเนาะ สวัสดี FC ทุกคน มื้อนี้ป้าอ้อยสิแกงอะไรนะ ขี้เหล็ก ขี้เหล็กต้มแล้วได้ส่ำนี้ค่ะ อันนี้ใส่น้ำใบยะนาง อันนี้เครื่องแกงโขลกไว้เรียบร้อย กะทิอร่อยดี นี่ก็ใส่กากหมู บ่ได้ต้มใส่กันกับขี้เหล็กตอนนั้นเนาะ นี่มันแข็ง จักมันสินิ่มให้อยู่บ่ เผื่อสิแกงอันนั้นเนาะ ค่ะ มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็ได้เอาพริกที่โขลกไว้ลงแล้วเนาะค่ะ ในนี้ก็มีปลาเค็มพร้อมนะคะ หอมกระเทียม พริก แล้วก็ปลาเค็ม โขลกๆ ลงไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาขี้เหล็กตามลงไป โอ้ เยอะนะเนี่ย พรุ่งนี้ก็เป็นกับข้าวห่อ แล้วก็แบ่งพี่ๆ กินด้วย หอมปลาเค็ม เป็นตาแซ่บบ่คะ เบิ่ง โอ้ หน้าตา เต็มหม้อเลย เดี๋ยวให้น้ำมันเดือด แล้วเอากะทิลง เสียงแก๊สดังแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เร่งแก๊สให้มันดังแฮงเนาะ มันบ่ทันใจ ทีนี้นะคะก็เอากะทิลงไป โรยลงไป นี่สีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บเลย สีสันงามๆค่ะ ว้าว หอมขนาดพี่น้องจ๋า เฮ็ดเบิ่งเด้อ แกงขี้เหล็กยั่วๆ เทปลาร้าลงไปสักหน่อยจ้ะ เทปลาร้าลงไปสักหน่อย แล้วก็ชูรสลงไปด้วย แซ่บ หน้าตาสวย นี่หน้าตาสวยแล้วก็แซ่บด้วยค่ะ สวยแซ่บ สวยแล้วก็แซ่บ แบ่งให้ FC กินทุกคนเลย คนละถ้วยละถ้วย ให้กินทุกๆคนเลย ทุกๆบ้าน ใส่ชูรสน้ำปลาปลาร้าลงไปครบหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็ชิมรสชาติก็โอเคแล้วค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะเนาะ บ่มีหยังหลายค่ะ แกงแบบป้าอ้อยเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แกงง่ายๆ ง่ายๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยขอลาไปก่อนนะคะเนาะ เสร็จแล้วค่ะ แกงขี้เหล็กป้าอ้อยเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อค่ะเด้อ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย